รอบ 16 คนนะคะมวยสากลหญิงชิงแชมป์โลก 2023 ที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย ทีมกำปั้นไทยมีโปรแกรมชก 4 คน ในรุ่น 50 กิโลกรัมค่ะ จุฑามาศรักสัตว์เจ้าของเหรียญทองซีเกมที่เวียดนาม ซึ่งเป็นนักมวยหญิงประสบการณ์มากที่สุดของทีมกำปั้นหญิง เจอแคโรลีน เดออัลเมดาจากบราซิลนะคะ คู่นี้จุฑามาศใช้จังหวะฝีมือดึงจังหวะออกหมัดได้ดีกว่า ครบยกชนะคะแนนไป 5-0 เสียง ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ หรือรอบชิงเหรียญทองแดงกับนักมวยเจ้าภาพค่ะ
ก็คงจะต้องต่อยให้ชัดเจนแล้วก็ให้ขาดให้ได้ที่สุดค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือกรรมการนะคะ แล้วก็เจ้าบ้านความเป็นเจ้าบ้านของเขา เราก็ต้องเชียร์ที่สุดนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมมวยเราด้วยนะคะค่ะ
รุ่น 66 กิโลกรัม จันแจ่มสุวรรณเพ็งค่ะ นักชกดาวรุ่งชาวหนองคาย ซึ่งเป็นนักมวยชุดซีเกม และเตรียมโอลิมปิกเกม เจอไบซีองบิบูจากแคเมรูนนะคะ ตลอดการชกจันแจ่มเดินออกหมัดชุดเข้าที่ใบหน้าแล้วก็ลำตัวนักมวยแคเมรูน ครบยกเอาชนะไป 5-0 เสียง ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศเจอนักมวยจากบราซิลค่ะ ส่วนอีก 2 รุ่น 57 กิโลกรัม นิลาวันเตชะสืบแพ้คะแนนนักมวยจากบัลแกเรียและ 63 กิโลกรัม ธนัญญาสมนึกแพ้คะแนนนักมวยจากรัสเซีย ช่วงเย็นและค่ำวันนี้นะคะ ทีมกำปั้นหญิงจะแข่งรอบก่อนรองชนะเลิศทั้งหมด 4 คน หากชนะก็ได้การันตีมีเหรียญทองแดงตุนไว้อย่างน้อยค่ะ